สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย Channel ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกับเป็นในเสาร์ของเมื่อวันที่สี่เดือนกุมภาพันธ์ค่ะปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะพี่น้องคะมื้อนี้นะคะแอดผ้าพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะจากปู่ป่าช้าค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้เป็นแนวทางตำลาวมื้ออื่นนะคะอ่าคลิปนี้นะคะ มีแนวทางของปู่นะคะแล้วก็แนวทางของคนขับรถของปู่พร้อมนะคะเพิ่นโทรมาหาปู่ตีหนึ่งนะคะมื้อเช้านี้นะคะตีหนึ่งค่ะพี่น้องคะ เพิ่นโทรมาของเพิ่นได้คู่หนึ่งของปู่ ก็ได้คู่หนึ่งก็เลยนำมาร่วมกันในคลิปนี้นะคะส่วนแนวทางของคนขับรถของปู่ป่าช้างวดที่ผ่านมาเพิ่นได้สองหกแปด อ่าสามตัวเม็ดเดียวคือสองหกแปดนะคะบัดนี้ถ้าสี่ตัวก็สิเป็นสองสองหกแปด ก็มี เอฟ ซี นะคะเพิ่นก็ตัดเลนเพิ่นก็ได้อยู่สองแปดนะคะเพิ่นก็พากันได้อยู่บางท่านบางคน ตัดทุกคู่บ่ได้ตัดแต่สองแปดพี่น้องคะก็เลยบ่ได้บางท่านเพิ่นได้นะคะพ่อแม่พี่น้องคะเอามื้อนี้นะคะแอดภาพพ่อแม่พี่น้องมาติดตามแนวทางของปู่ป่าช้าแล้วก็ของคนขับรถแนวทางตำลาวค่ะพี่น้องคะแนวทางเช้านี้นะคะสิได้มาเป็นตัวใดพ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะกราบนมัสการค่ะ
เจริญพรญาติโยมตลอดทั้ง เอฟ ซี ของเบิ่งแล้วรวยเด้อตลอดทั้งเบิ่งแล้วรวยเนาะ
ค่ะปู่
เพิ่นสิบ่ว่าเฮาบ้าบ่เฮาคืออัตชีพเพิ่นสิบ่ว่าบ้าบ่เนาะ
<laughs>
<laughs>
ค่ะปู่
ก่อนอื่นก่อนอื่นหลวงปู่ปราสาทเด้อต้องขอกราบประทานอภัยสำหรับญาติโยมที่หมอขับรถ เอ่อหมอขับรถนะมันเอ่อหมอขับรถมันบอกเลขแต่ว่ามันบอกเลขใหญ่บ่ออกเลขลาวเนาะ
สามโตค่ะปู่
สามตัวเลยบอกเจ็ดเก้าแปดหรือว่าเออมาออกแปดเก้าเจ็ดเลขเลขลาวมาออกเลขลาวไม่เลขใหญ่เลยบ่ออกวันนี้แม่เนาะ
แม่นค่ะ ค่ะปู่
แต่ว่าเป็นหยังหรอกหมอกับฟังอยู่หมอก็ให้น้องสาวหมอเปิดเครื่องรายการของเบิ่งแล้วรวยอยู่จังหวัดระนองอยู่กะส่งข่าวหยังมันกับฟังตลอดอยู่แต่ว่า มันอยากให้หลวงปู่ปราสาทนี่โทรเอาให้กลับมาสบักลาแต่ว่าบัดนี้หลวงปู่เพิ่นบ่โทรยักเทื่อหารอจังหวะอยู่ก็สิให้มันนั่งรถทัวร์มาดอกนะ
ค่ะ
แต่ว่างวดหน้ามันงวดวันที่ห้ากุมภาเด้อญาติโยมทุกผู้ทุกคนอ่าหลวงปู่อาจสิเว้าสั้นๆแต่ว่าสำหรับโยมก็เว้าต่อไปเสริมไปเนาะ
ค่ะ
เอ่อวันที่ห้ากุมภาแต่ว่าเอ่อมันก็บ่เสียของหลายเด้แต่ว่ามันบอกสองหกแปดเนาะ
ค่ะ
แต่ว่ามันก็มีสองแปดมันก็มีสองแปดอยู่ปรากฏว่าญาติโยมทุกคนแต่ว่า หลวงปู่เสียใจอยู่หลวงปู่บ่ได้ส่งให้เบิ่งแล้วรวยตอนเอ่อหลวงปู่มีเก้าเจ็ดทั้งหน้าแล้วก็มีสัวห้าศูนย์หกต่อไปน่ะเนาะ
ค่ะปู่
บ่ได้ส่งมาให้หรือว่าส่งมาหลงข้าวหรือว่าส่งมาให้แล้วเด้เพราะว่าธรรมดาแล้วมันต้องส่งมาเนื่องจากว่าทางอุบลนี่เขาเจ้าเก่าหกตัวแต่ว่าบ่เป็นหยังดอกเก้าเจ็ดเขาเจ้าถือหลายอยู่แต่ว่าเก้าเจ็ดตัวน้อยๆจักน้อยแล้วก็ห้าศูนย์หกต่อไปของหลวงปู่นี่นี่บ่มันของคนขับรถ
แม่นค่ะปู่
ส่วนคนขับรถมันก็ให้สองหกแปดมันเขาเจ้าตัดเล่นหกก็แท็กซี่ดีละโยมผู้ใดฉลาดเนาะการซื้อแบบนี้ล่ะถูกต้องแล้ว
ค่ะ
สามตัวควรจัดหน้าจัดหลังเอาเนาะ
ค่ะ
แล้วก็มันบอกมาแล้วเด้บอกมาบอกว่าเมื่อคืนนี่เอ่อมันโทรมาหาดึกๆนะแนวเขาเจ้าเจ็บกาแฟแล้วเขาเจ้ากรีดยางพร้อมเขาเจ้าเลยเลยมันโทรมาประมาณทักตีหนึ่งกว่าๆนี่นะ
ค่ะ
บอกว่าเมื่อใดสิมาหาผมโอ้ยบ่ไปหาดอกข้าวไว้นางรถทัวร์มาโลดเลยบอกว่าเออน้องสาวบ่ให้เงินมีเงินอยู่ดอกเจ็ดแปดพันอยู่ติดตัวแต่น้องสาวบ่กล้าขอน้องสาวฝากน้องสาวไว้แล้วพันนะ
ค่ะ
เลยถามว่าตัวซื้อโทรศัพท์มันว่าบ่ซื้อดอกจะไปใส่น้ำหลวงปู่คือเก่าล่ะเลี้ยงโทรศัพท์พะนะ
ค่ะ
บัดนี้ก็เลยถามว่าวันที่ห้าโตได้แล้วบ่หำสะดอกวันที่ห้าโตได้แล้วบ่มันได้แล้ววะนะ
ค่ะ
วันที่ห้าได้แล้วตรงกับหลวงปู่บ่มันว่าจังซี่หลวงปู่บ่ตัวดอกหลวงปู่ได้สองสี่ตัวใดตัวใดมันก็เลยว่าผมได้หกสองพะนะก็เลยใส่กันเลยบัดนี้มันสองตัวหลวงปู่สองตัววันที่ห้ากุมภาวันพุธที่ห้าเด้อญาติโยมทุกคนทุกคนถ้ามันถือก็ดีถ้าบ่ถือก็อย่าว่าหลวงปู่ครับคนขับรถเด้อเพราะว่าหลวงปู่ได้สองสี่มันได้หกสองเลยใส่กันเป็นสี่หกสอง
สี่หกสองค่ะ
เออแล้วก็สี่ตัวเก่าสองสี่แล้วก็สี่หกสองเนาะ
ค่ะ
ก็ให้บอกสำหรับญาติโยมทุกคนทุกคน เอฟ ซี ที่เขาฟังอะไรฟังแล้วรวยออกแต่มื้อนี้รถเด้อพอให้เขาเจ้าได้ฟังหลายๆคนเนี่ย
ได้ ค่ะค่ะปู่สิออกมื้อนี้ล่ะค่ะ
ออกได้รถลาวพัฒนาลาวพัฒนาประจำวันที่ห้ากุมภาพันธ์พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดอ่าคนขับรถมันได้ได้สองก็ได้สองตัวหกสองแต่หลวงปู่ได้สองสี่เลยมาใส่กันเลยเป็นอ่าอ่าสองสี่หกสองนะ
ค่ะ
หลวงปู่ได้สองสี่แต่แจได้เป็นหกสองคุยกันอยู่เมื่อคืนตอนตอนดึกๆตอนตีหนึ่งนะเพราะว่าอ่าไปไปกรีดยางน้ำน้องสาวไปหัดกรีดยางน้ำน้องสาวแล้วครับอ่าก็เลยได้เลขหกสองฉะนั้นบอกญาติโยมจะน้อยได้หากุมภานี้นะอ่าเลขลาวพัฒนาใช้กันไปเลยสองสี่หกสองตัดเล่นเอาเด้อคันจากเล่นสามตัวกับสี่หกสองของอ่าคนขับรถล่ะนะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ของหลวงปู่เป็นสองสี่
ค่ะ
ห้ากุมภาลาวพัฒนาเด้อบ่เป็นเลขใหญ่เลขใหญ่กะเอามันคือเป็นจังซั่นเนาะมันให้เลขใหญ่ไว้ดีหอยเก้า อ่าเก้าแปดเจ็ดเก้าเจ็ดแปดเนาะถือสามตัวเลยเลขใหญ่แต่ว่าออกเลขลาวเนาะ
ค่ะ เอฟ ซี เพิ่นคอมเมนต์เข้ามาอยู่โอ้ได้ติดตามเพิ่นอยู่ว่าซั่นบ่รู้ว่าเพิ่นได้หลายบ่อันผู้ที่เพิ่นมาคอมเมนต์เพิ่นว่าเพิ่นติดตามไทยมาซื้อเพื่อนบ้านเมื่อคืนนี่นะครับปู่สามตัว
แม่นคดีละญาติโยมทุกผู้ทุกคนอย่าว่ากันอย่าบังรังเกียจกันหลวงปู่วัดสาเด้อเพราะว่าหลวงปู่วัดสากะบ่ได้แค่นี้เอาสรุปง่ายๆว่าวันที่ห้ากุมภาพันธ์นี้ลาวพัฒนาให้ออกอากาศก้อนมือหนึ่งปุ่นเด้
ค่ะ
เบิ่งแล้วรวยออกอากาศก้อนมือหนึ่งกะหลวงปู่ได้สองสี่คนขับรถได้หกสองแล้วใส่กันสี่หกสองคะแนนสี่ตัวกับสองสี่หกสองไปเลยเด้อญาติโยม
ค่ะ
วันที่ครับนี่ก็เออฝากจะหน่อย
ค่ะ
น้ำมันเลี้ยงผาเหลืออยู่เจ็ดขวดเด้อเหลืออยู่เจ็ดขวดผู้ใดสิเอาก็โทรมาได้ศูนย์แปดหนึ่งสามแปดสามหกเจ็ดเก้าแปดนะโยม นะศูนย์แปดหนึ่งสามแปดสามหกเจ็ดเก้าแปดน้ำมันเลี้ยงผาเหลืออยู่เจ็ดขวดหมดแล้วหมดเลยได้บัดนี้เด้อน้ำมันเลี้ยงผาหรือว่าสมุนไพรเลี้ยงผาแก้โรคหลายชนิดเขาเจ้ามาเอาดูอยู่แต่ว่าบอกว่าเหลือเจ็ดขวดเขาเจ้าเสียเป็นสามสิบสี่สิบขวดมันบ่มีให้เขาเจ้านะ
ค่ะ
จึงขอกราบให้เรียนเชิญพี่น้องป้องไปให้พิจารณาเอาว่าระวัง คนขับรถอยู่เดี๋ยวนี้อยู่อำเภอกะปือจังหวัดระนองเด้อ มันให้มาหกสองแล้วหลวงปู่ได้สองสี่เลยเสร็จละ สองสี่หกสองไปเลยขอจะเลื่อนพ
ปู่คะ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 อย่าเพิ่งค่ะ
ร จ้าจ้า
อันเพิ่นมีแน่นอนว่าเพิ่นสิขึ้นมามื้อใดคะปู่
จ้า มามันอยากให้ไปฮับแต่ว่าหลวงปู่กะกะยังบ่ไปฮับมันนะนะบอกว่ามันบ่บ่อยากนั่งรถโดยสาร
อืม
อ่าเพราะว่าหลวงปู่กะมีรถอยู่มันว่าคันเอาคนขับรถไปคันไปฮอดแล้วสิครับเปลี่ยนกันมามันว่าสิไปฮับรอจังหวะไปฮับมันขึ้นมาเด้อ
ค่ะได้ค่ะปู่
ให้มันอยู่หันตะกอนมันไกลใจสิขาดแล้วเพราะว่าให้ห้องเป็นน้องสาวว่าให้ห้องซุมื้อคิดฮอดหลวงปู่บ่เคยคิดผิดแล้วสิหนีมาพะนะ
<laughs> ค่ะ
แต่ว่าเงินทองก็ให้น้องสาวไปก็บ่เป็นหยังดอกแต่ว่าหลวงปู่สิไปฮับมันอยู่ดอกบ่ให้มันนั่งรถโดยสารมาดอกย่านมันมันบ่เคยนั่งรถโดยสารน่ะ
โอ้โอ้ค่ะค่ะ
เดี๋ยวขึ้นนั่งรถโดยสารไปพ่อคนมันสิว่าผมตายหลายชาติผมผู้จักกับผีคนนั้นคนนี้เดี๋ยวเขาสิ <laughs> มันใส่เอานะ
<laughs> ค่ะปู่
เนาะเอาเป็นว่าหลวงปู่สิฮับเอามันที่ดอกให้ให้เวลามันนั่นให้มันทรมานจักหน่อยก่อนเด้อ
ค่ะ จ้า
อ่าขอเจริญพร
ขอบคุณค่ะปู่กราบนมัสการค่ะสาธุค่ะ รวมแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะพี่น้องคะแนวทางตำลาวมืออื่นนะคะพี่น้องคะตำลาวมืออื่นแนวทางสุดนี้เป็นของปู่ป่าช้ากับคนขับรถนะคะเพราะว่าปู่ได้มาคู่หนึ่งคนขับรถเพิ่นได้มาคู่หนึ่งนะคะพี่น้องคะก็เลยมาร่วมกันถ้าเป็นสี่ตัวก็สิเป็นสองสี่หกสองค่ะสองสี่หกสองนะคะถ้าสามตัวก็สิเป็นสี่หกสอง พี่น้องคะแล้วก็ อ่าสองตัวก็สิเป็น หกสองกับสองสี่นะคะพี่น้องคะ เอาแคปหน้าจอนะคะพี่น้องแคปหน้าจอนะคะ อันนี้ของของปู่กับของคนขับรถร่วมกันเลยนะคะพี่น้องคะ บัดนี้นะคะเป็นแนวทางของ อ่า คนขับรถนะคะเมื่อวานนี้เพิ่นให้สองสองหกแปดแล้วก็สองสองหกแปด เข้าตัวตัดเลนนะคะสองแปดนะคะพี่น้องคะก็มี เอฟ ซี เพิ่นตัดเลนอยู่นะคะเพิ่นก็พากันได้อยู่นะคะพี่น้องคะบางท่านบ่ได้ตัดก็บ่บ่ได้เนาะพี่น้องเนาะบางท่านเพิ่นบ่ได้ตัดตัดเบิดทุกตัวบ่ตัดตัดสองแปดก็มีพี่น้องคะเอานี่ของมือวันที่ห้านะคะของปู่ป่าช้ากับของคนขับรถร่วมกันนะคะพี่น้องคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางมื้อนี้นะคะแนวทางของปู่ป่าช้าแล้วก็คนขับรถค่ะพี่น้องคะนำไปพิจารณาเบิ่งนะคะอ่าทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางค่ะพ่อแม่พี่น้องคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบคุณขอบคุณ พ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนค่ะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะแล้วก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณสำหรับข้อมูลแนวทางในคลิปนี้นะคะขอขอบคุณขอบคุณแนวทางจากปู่ป่าช้านะคะขอขอบคุณขอบคุณแนวทางจากคนขับรถของปู่ป่าช้าพร้อมค่ะพี่น้องค่ะเอาอ่ามื้ออื่นเดี๋ยวอาจสิโทรถามปู่อีกเทื่อนึงว่าแนวทางสุดนี้มีการเปลี่ยนแปลงหรือว่าจังใดบ่มื้อนี้เอาไปพิจารณาเบิ่งซะก่อนนะคะสำหรับแนวทางของ อ่าตำราของปู่ป่าช้าแล้วก็คนขับรถนะคะพี่น้องคะมื้ออื่นเฮาจังค่อยอ่า มาอัปเดตกันอีกเทื่อนึงถ้าเทียมีการเปลี่ยนแปลงหรือว่าบ่เปลี่ยนแปลงแอดก็สินำมาเว้าสู่ฟังเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เอาคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ค่ะ แอดก็สิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนไปก่อนนะคะเอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ